สำหรับช่วงนี้ด้านหน้าเวทีการแสดง ขอพาผู้ชมที่รักไปพบกับนางเอกเสียงวิหก กำไลหยกปัญญานะครับซึ่งเป็นหัวหน้าคณะอีกท่านหนึ่งเช่นเดียวกันครับ ขอฝากเอาไว้ด้วยช่วยกันเชียร์จากนางเอกสาวเสียงวิหกกำไลหยกปัญญารับบทบาทเป็นอะไรด้านหน้าเวทีพบชมผลงานการแสดงจากทีมงานของจำรูญ ศิษย์คุณปอครับนะฮะ
ไม่สาวแล้ว ลำดวนแม่ ออก จากครัว นั่งคอยผัว กลับมา ฉันตั้ง สำรับคอยท่า รำดวน ไม่ช้า รีบเร่ง ว่าลูกเอ๋ย ลูกแม่ ยังงอแง จงรับ ประเดี๋ยวพ่อเจ้า เขาก็ กลับเดี๋ยวตุ๊กแก กินตับ คนเก่ง ฉันรีบอาบน้ำแต่งตัว เพราะเกรงว่าผัว จะเซ็ง พระคุณของแม่ ไม่งอแงนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อเจ้าก็คงจะกลับ เลี้ยงง่ายเลี้ยงได้จริงๆ พี่แดนรับราชการอยู่ในเมืองหลวง เรานะมีลูกด้วยกันถึงสองคนแล้ว พี่แดนเป็นคนดีรักลูกรักเมีย พี่แดน
โอ้ มันลำนวน ปากกระทา
บ่นถึงก็มาเลยนะ
แม่หอมเลยเวลา หอมตัดแหลก
เดี๋ยวนอนก่อนนะลูก
หอมตั้งแต่หัวถนนถึงสามแยก
โอ้
หอมแต่ละแผนกที่นางเน่ง
หอมไกลซะด้วย
ลุกเนี่ยความหอมเพาะแก้ม
หอมแบบไหนเนี่ย
จูบธรรมดาจูบธรรมดาไม่หอม
หอมแบบ
ต้อง
จูบแบบไหน
ต้องจูบแล้วสะบัดขุดด้วย
จูบแบบคนแก่เหรอ
ไม่งั้นจูบจูบแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมัน ความหอมไม่ขึ้นต้องขุดสะบัดแรงๆลูกหลับแล้ว อย่ามัวร้อง ไปคุยกันในห้อง
นี่
เอาไหม
มาถึงก็ชวนเข้าห้อง
ไปนับตังค์
ยังไงซะแล้ว
ร้อนร้อนหนาวหนาวไป นับตังค์
เดี๋ยวสิพี่แดง มาถึงก็ชวนเข้าห้อง
ไป ลูกหลับแล้ว
ขนาดมีลูกตั้งสองแล้วนะ
อย่ามัวร้อง ไปคุยกันในห้อง เอาไหม
เดี๋ยวนะ ขอบคุณค่ะ
ผมชวนเมียเข้าห้อง อย่าสงสัยผมชวนเมียเข้าห้อง ไม่ต้องสงสัย เพราะผมอยากเล่นไพ่ ปอกเอง ถ้าเมียไม่มีแต้มแย่ไม่ออก
ทำไมคะ
ผัวจะเป็นคนปอก มันซะเอง
บอกเอง
ดึงอยู่นะ
เด้ง
ดึงแล้วหลุดติดมือไว้ว่าไง
ได้ไม่มีใช้
แม่มึง
ทำเป็นหนุ่มๆสาวๆไปได้พี่แดง
รับเงินน้อยใหม่ไปเข้าห้องรับเงินเดือน
เอาเราเว้ย
นี่
นะ
มีลูกสองแล้วนะพี่เราไม่ใช่หนุ่มๆสาวๆ
เดี๋ยวดิ แม่มึงไม่ได้มานานแล้วหลายวันแล้ว
แม่ เออเออ
จากนางก็จังสั่งร้อน
อันแน่
น้ำงามงอน
มึง มึงอะมึงทำอะไรอายอายพ่อสำเภามั่งนะเฮ้ย
จาก ต่างจังหวัด พี่อาจจะต้องไปสามวันนะ
เป็นแบบนี้ทุกทีกลับมาบ้าน
แม่แม่มึง
อะไร
ตัง
เอ๊ะพี่แดงนี่อายคนก็บ้างสิคนดูตั้งเยอะตั้งแยะ
หอมจริง หอมจริง
เอ๊ะ นี่
เล่นกันนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะยังไงแล้วเนี่ย
ยังไง
ยังไงซะเนี่ยยังไงซะ
ยังไงนี่มันยังไง
ที่ตอนมาด้วยกัน
โมโหโมโหแล้ว
นั่งมาในรถเอออห่อหมก ให้กอดให้จูบดี
อ่ะ
เอ๊ะ
ๆพอมาถึงทางแยกเข้าวัดหัวคุ้งไม่ยอมให้กอดไม่ยอมให้จูบ
ทำไม
แม่มึงนี่ยังไงเนี่ย มาหลงมกทายกวัดนี้หรือมั่งเนี่ย มาติดมา
ดูพูดเขาสิ
เอ้ย
มาติดมกทายก
อันนี้หึงหึง
วัด วัดอืม
เออ
แม่มึง
พูดไปได้พี่แดง
เอาจริง
นี่ฉันก็อายเขาเป็นเหมือนกันนะ
อืม
มีลูกตั้งสองคน
อ้าว
มึงกำลังทำอะไรกันน่ะ
เมียให้ช่วยหาเหา
โอ้โหเมียให้ช่วยหาเหา
ยูเอ็น
ระวังลูกเหาจะออกนะมึงก็ไม่ได้เว้นวันเสาร์วันอาทิตย์เลยฮิ
วันเสาร์
มึงทำอะไรมึงอายพ่อสำรวยเขานั่งดูอยู่นะ
ไหม อายเขาบ้างสิ
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
พ่อน้ำรวยเขามีลูกเท่าพ่อแม่ฉันนะ พ่อพ่อแม่ฉันมีเจ็ดคนเหมือนกัน
เออเออ
แล้วเออนี่
พี่แดง
แม่คุณลำดวน
ทำไมจ๊ะ
วันนี้อยากจะเลิงล่ากับเมียเพราะรู้ว่า หลังจากนาทีนี้ มันจะมีความดีหรือร้ายมาติดตัวยังไม่รู้
หมายความว่ายังไงกันจ๊ะพี่แดง
องค์หญิงนาวดีมีสารในการรับมาบอกว่าคืนนี้สี่ทุ่มไม่ขึ้นเฝ้า
สี่ทุ่มกลางดึกกลางดื่นแบบนี้
นั่นน่ะสิ
องค์หญิงทรงมีธุระอะไร
มันผิดซะด้วย ขึ้นเฝ้าเวลาค่ำคืน แล้วตั้งอยู่สอง
พี่แดงฉันใจคอไม่ดีเลย พี่ไม่ต้องไป
ยังไงก็ ลางสังหรณ์ ไม่เป็นสิ่งกัดกีดขวางชายชาติทหารได้พี่ต้องขึ้นเฝ้าสี่ทุ่มขึ้นเฝ้าองค์หญิงแล้วจะกลับมาหาเมียไม่เกินเที่ยงคืนถ้าเที่ยงคืนไม่กลับแสดงว่างานมากร้อยถึงตีหนึ่งถ้าตีหนึ่งไม่กลับไม่ต้องรอให้นึกได้เลยว่าหลวงแดงคนนี้มีอันตราย
พี่แดง
น้องแดง
ระวังตัวด้วยนะ
ทำไมเขาพูดอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวผมตามไปดูเอง
ฉันฝากด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง